หมานคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปไสมาไสเลย เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ย พี่ ม่อนตัวล่าง จนค่ำจนมืด พอได้แกงอยู่เห็ดรวมนะครับ เห็ดรวมเห็ดรวม
อืมบ่ได้
ตัวนี้เห็ดหยังขาวๆ ผมก็บ่ค่อยรู้จักเห็ดดอกพี่น้อง พาเขาไปหาเห็ด ก็เก็บไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทั้งฝนตก ทั้ง หนาว เข้าป่าหาเห็ด มีเห็ด เห็ดละโงก เห็ดละโงกได้อยู่นี่ ดอก <laughs> เป็นไข่อยู่เด้อพี่น้อง ไข่เห็ดละโงก ดอก ดอกจุ่มๆ ดอกบานๆ ตัวนี้ดอกเนี่ย ขาดจ่อย เหลือแต่ขา สวยๆ ดอกบานๆ จุ่มๆ ตัวนี้ขาหัก ขาขาด ใส่ถุงบ่กล้าใส่ นำกันนะพี่น้อง มัน มันสิมุน นี่กู ดอกงามๆอยู่พี่น้อง ดอกสวยๆ ใส่ถุงก็เอาออกยากยาก มันเหนียว นะพี่น้อง เห็ดละโงก แต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เห็ดละโงกก็ได้ สี่ห้าหกดอกเจ็ดดอก มันนี่มีแต่เห็ดรวม เห็ดรวม ตัวล่างแล้ว สีสันจะงามนิดนึง ตะเปาะแตะแปะ ดอกจุ่มๆ อืม นี่
มีถุงอีกไหม
อืม ตัวนี้เห็ดถ่านนะพี่น้อง เห็ดถ่าน ไปพุ่นเด้นป่าแถวคูขันพุ่นพี่น้อง นี่ก็เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน ตัวนี้เห็ดแป้งอิหยังดอก เห็ดข้าวแป้ง ก็เรียกเนาะ ผมก็บ่ค่อยรู้ชื่อปานใดดอกพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปไสมาไสเลย เขา พาไปหาเห็ด อ่ะคลิปนี้ก็เท่านี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่ครับผม